แค่เปลี่ยนที่และวิธีการในการซื้อสินค้า คุณจะได้รับโบนัสสะสมเป็นเงินคืน ทุกการซื้อกินซื้อใช้ ทุกการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวัน โดยเรามีนโยบายที่ว่าแปลงทุกรายจ่ายของคุณ ให้กลายเป็นรายรับในรูปแบบของสหกรณ์ที่คุณคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่นี่คือเครือข่ายสหกรณ์ซื้อตรงแห่งแรกของประเทศไทย ด้วยการฉีกกฎธุรกิจเครือข่ายแบบเดิมๆอย่างสิ้นเชิง เพราะมีรูปแบบทางการตลาดเป็นร้านสะดวกซื้อ และธุรกิจนี้ ไม่ต้องรักษายอด ธุรกิจนี้เมื่อเป็นนักธุรกิจเต็มตัวแล้ว สามารถสะสมโบนัสได้ไม่จำกัด และมีโอกาสในการสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละ 1,000 ถึง 15,000 บาทด้วยกันต่อ 1 รหัส ธุรกิจนี้จ่ายผลตอบแทนเป็นรายวัน ธุรกิจนี้มีสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ให้สะสมโบนัสได้มากกว่า 20,000 รายการด้วยกัน ธุรกิจนี้สมาชิกสามารถสะสมโบนัสได้โดยไม่จำกัดเวลาและไม่มีการตัดคะแนนทิ้งใดๆทั้งสิ้น ธุรกิจนี้ไม่มีการทำยอดเพื่อขึ้นตำแหน่ง ธุรกิจนี้สมัครครั้งเดียวเก็บเกี่ยวผลกำไรตลอดชีวิต ไม่มีการต่ออายุสมาชิกรายปี ธุรกิจนี้ไม่ต้องตื้อไม่ต้องง้อ เราเน้นวิธีการในการทำการตลาดแบบดึงดูด โดยให้ลูกค้ามาขอเข้าร่วมธุรกิจกับเราเอง ธุรกิจนี้สมัครสมาชิกเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้น และเป็นนักธุรกิจอย่างเต็มตัวเพียงแค่หลักพันเท่านั้น และคุณจะได้เปรียบเสมือนหนึ่งในหุ้นส่วนร้านสะดวกซื้อดังกล่าว ที่พร้อมให้คุณได้สร้างธุรกิจตามรูปแบบของคุณ และสร้างรายได้ให้กับคุณอย่างมั่นคงและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอนาคต เพราะนี่คือสหกรณ์เครือข่ายซื้อ หรือขายตรงสะดวกซื้อแห่งแรกของประเทศไทย สิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากที่คุณดูวิดีโอนี้จนจบ อย่างแรก คุณจะได้รับเทคนิคและวิธีการในการทำการตลาดผ่านระบบออนไลน์สูงสุดถึง 7 ฉบับด้วยกัน ส่งให้คุณในอีเมลทันที อย่างที่ 2 คุณจะได้รับสิทธิพิเศษในการทดลองระบบเข้าใช้งานระบบออนไลน์ที่มีมูลค่ามากกว่า 500,000 บาทด้วยกัน ฟรีอีก 7 วัน สิ่งที่กล่าวมานี้ผมน้อย ST น้อย ยินดีมอบให้คุณโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพื่อให้คุณได้ศึกษาและทำความเข้าใจจนกว่าคุณจะเข้าใจอย่างแท้จริง เพียงคุณคลิกปุ่มลงทะเบียนด้านล่าง และกรอกข้อมูลเพื่อรับรหัสผ่านเข้าทดลองระบบ ไม่ใช่การสมัครเข้าร่วมธุรกิจแต่อย่างใดนะครับ ระบบจะส่งข้อมูลและรหัสผ่านในการเข้าใช้งานทดลองระบบออนไลน์ไปให้คุณในอีเมลทันที คำเตือน ธุรกิจนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำธุรกิจนี้ได้ ธุรกิจนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่อยากรวยเร็ว รวยทางลัด หรือรอผลพลอยได้จากผู้อื่น ธุรกิจนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่อยากลองแต่อยากประสบความสำเร็จ เพราะไม่มีใครประสบความสำเร็จในธุรกิจได้จากการลองทำ นอกจากคุณลงมือทำอย่างจริงจังเพียง 5-10 ปีเท่านั้น คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ ธุรกิจนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่กล้าลงทุน เพราะขึ้นชื่อว่าธุรกิจย่อมต้องมีการลงทุนเป็นธรรมดา แต่จะลงทุนหลักร้อยหรือหลักพันขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณ คุณสามารถเลือกได้ และธุรกิจนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่มีอคติกับงานออนไลน์ หากคุณคิดว่านี่คือโอกาสที่จะทำให้คุณรวยและประสบความสำเร็จได้ คุณต้องไม่พลาดโอกาสนี้อย่างแน่นอน เพียงคุณคลิกปุ่มลงทะเบียนด้านล่าง และกรอกข้อมูลเพื่อรับรหัสผ่านเข้าทดลองระบบ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่การสมัครเข้าร่วมธุรกิจแต่อย่างใดนะครับ ระบบจะส่งข้อมูลและรหัสผ่านไปให้คุณในอีเมลทันที หวังว่าเราคงจะได้ร่วมงานกันนะครับ สวัสดีครับ